นิดหน่อยสัปดาห์ปลายเดือนพฤษภาคมครับ ไม่อายนะ ตัวหมอเองเนี่ยแหละป่วย พูดเป็นเล่นนะจริงๆนะ มันเหมือนมากเลยผมเหมือนมากเลยผมเจาะเลือดมาเนี่ยเม็ดเลือดขาวต่ำเกล็ดเลือดต่ำ อาการนี่ อย่างเราเลย แล้วรุ่นอย่างเราเลยป่วยโรคนี้ ทั่วประเทศปีนี้ซวยคืออะไรไหมครับ ยิ่งปล่อยให้มีไวรัสเยอะๆระบาดมากๆยุงเยอะๆคนก็จะป่วยได้มากๆแล้วโอกาสตายก็จะสูง เดี๋ยวผมถามก่อนทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้ ท่านช่วยยกมือต่อ อ๋อ เอ้ย พี่ชัยนี่นะ พี่ชัย แค่เห็น ก็ไม่รู้นี่ไม่ได้ นะถวายน้ำศาลพระภูมิเอาน้ำอะไรไปถวาย มีสองแบบมีแบบแก้ววางไว้แล้วเทรินน้ำใส่ถวาย เก็บบ้างแต่ต้องรออีก2 วัน ไปกินกินเสร็จก็ทิ้งขว้างอยู่ใต้ศาลพระภูมิถูกไหมครับกดปุ่มละลายเพราะเป็นระบบละลายน้ำอัตโนมัติละลายอยู่ตะลุก เคยไปดูมั้ย เก่ามาบ่อยนึกออกไหม ขวดน้ำขวดเบียร์ข้างบ้าน นี่ของจริงเจอมาแล้วนะครับ
ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่มันสามารถทำให้คนไทยเป็นไข้เลือดออกถึงเวลานี้เนี่ย ดูแลภรรยาเราครอบครัวเรา ยุงเนี่ยมันตัวนิดเดียวแต่มันเก่ง มันเก่งยังไงรู้ไหมครับ อายุมันเนี่ย อายุมันน้อยกว่าเราเยอะนะ
เชิญมาครับเดี๋ยวขอน้องๆยุงขยับไปด้านนู้นเลยนะครับน้องยุงครับขยับไปครับ ตัวแทนตำบลละ3ท่านนะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญ รับมอบแล้วก็คือเชิญมายืนด้านหน้าเลยนะครับ ที่รับมอบอุปกรณ์แล้วก็บันทึกข้อตกลงเชิญมายืนด้านหน้านะครับ ยืนเป็นตัวอย่างให้ดูเลยครับ ต่อจากนั้นนะครับตำบลต้นธงชัยนะครับ คุณบัวชรอินทสืบนะครับ
โรคไข้เลือดออก ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พวกเราจะใส่ใจดูแล และเพื่อนบ้านข้างเคียง ข้อที่สอง พวกเราจะช่วยกันกำจัดขยะ ดูแลสิ่งแวดล้อม ข้อที่3ในครอบครัว ไม่ให้ถูกยุงกัด
ตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้นำของเราจะมีการกำจัดยุงลายยังไงนะครับ มาแล้วครับ โอ้ตบมือหน่อยครับ จะตายหรือไม่ตายตายแล้วครับ ยุงลายจังหวัดลำปางตายแล้ว
ฝนตกอยากจะบอกให้เลือดออกบ้านคุณคุณธรรมกำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้านเมื่อ7 วันปกป้องคนที่คุณรักไม่ให้เสี่ยงภัยจากโรคไข้เลือดออกกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์
แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนำโรคไข้เลือดออก คือภาชนะเก็บน้ำใสที่ส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน
ฝนตกอยากจะบอกให้